สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับการต่อใช้งาน Room Thermostat Honeywell นะครับในรุ่น TFM 223 Series นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นที่สามารถ ต่อผ่านระบบ BMS หรือ control ส่วนกลางได้นะครับ เป็นชุด power 220 โวลต์นะครับ AC มีพัดลม low medium high นะครับ สามารถต่อมอเตอร์ไดวาล์วที่เป็น 24 โวลต์ control ที่ขา 6 0 ถึง 10 โวลต์นะครับ มีขา DI แล้วก็สามารถต่อ external sensor ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการทำงานข้างในกันว่า ถ้าสมมุติเราต้องการปรับตั้งค่าพารามิเตอร์ข้างในเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้ กดเปิดปิดนะครับ มีปุ่มเปิดปิดด้วยนะครับ แล้วก็หน้าจอโชว์ค้างได้ด้วยนะครับ ไม่ดับไปเลยนะครับ ตัวนี้ต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มโหมดนะครับ ปรับขึ้นลงของอุณหภูมิ แล้วก็โหมดแฟนนะครับ เป็น indicator สวยงามนะครับ ดูทันสมัยมากนะครับ โหมดที่ใช้บ่อยๆนะครับเดี๋ยวผมมาดูในคู่มือนะครับที่แถมเข้าไปในกล่องนะครับ ของลูกค้าวิธีเข้า set parameter นะครับ วิธีเข้า set parameter นะครับ จะอยู่ในบรรทัดนี้นะครับ หลังจากที่เปิดแล้วนะครับ ให้กดโหมดค้างไว้นะครับ เขาบอกให้กด โหมดค้างไว้ นะครับ กดโหมดค้างไว้นะครับ เขาจะขึ้นแบบนี้ ตัวนี้เป็น 00 นะครับ เข้าโหมด setup เลข 1 นะครับ เรามาดูความหมายนะครับ item 1 นะครับ ครับของแต่ละตัวนะครับ item 1นะครับ จะเป็น Set up upper limit นะครับ แล้วก็ item 2นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นโชว์ให้ดูดีกว่าเดี๋ยวผมอธิบายนะครับ item 2จะเป็น set lower นะครับ limit ต่อไปฟังก์ชันที่ใช้บ่อยๆนะครับ จะเป็นฟังก์ชัน 5 นะครับ ฟังก์ชัน 5 ตรงนี้นะครับ ว่าหลังจากที่ on หรือ off power นะครับ จะให้สถานะติดหรือเปล่านะครับ ตัวนี้หายไปแล้วนะครับ กดใหม่ได้นะครับ กดโหมดนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ 01 02 นะครับ 04 แล้วก็ 05 นะครับ 05 คือหลังจากที่ power on status นะครับ ให้ off นะครับ ให้ปิดไว้ สามารถตั้งค่าให้เป็น on ได้นะครับ เมื่อกรณีที่เราปิดเปิดเบรกเกอร์แล้วให้เครื่องติดเลย โดยที่ไม่ต้องมากดปุ่ม power นะครับ นี่คือความหมายของโหมด 5 นะครับ แล้วก็โหมด 7 นะครับ จะเป็น เซนเซอร์ภายในกับเซนเซอร์ภายนอกนะครับ เราก็กดเข้ามาตั้งค่าที่กดโหมดค้างเหมือนเดิมครับ พอขึ้นแบบนี้แล้ว setup แล้วนะครับ ให้กดไปที่โหมด 7 นะครับ setup 07ปึ๊บ แบบนี้ถ้า 0 แสดงว่าเป็น internal sensor อยู่ แต่ถ้าปรับมาเป็นเลข 1 ก็จะเป็น external sensor เป็นเซนเซอร์ที่เราต่อแยกเข้ามานะครับ ก็จะมีแค่ 0 กับ 1 แบบนี้นะครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับ ให้กดโหมดค้างได้นะครับ เพื่อออกจาก หน้าที่ทำงานนะครับ หน้าหลัก ของ setup ตัวนี้นะครับ แบบนี้ได้นะครับ กดปุ่มตัวนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับในการ setup ตัวเจ้า TFM 223 นะครับ ตัวนี้จะเป็น รุ่น ไฟ 220 นะครับ แต่ output เป็น 0 ถึง 10 นะครับ สามารถใช้มอเตอร์ drive นะครับ หัวขับที่เป็น 24 โวลต์ แล้วก็รับสัญญาณสัญญาณ0ถึง 10 โวลต์ได้นะครับ อย่าลืมต่อขา 7 ที่เป็น ground หรือ common ของ Room Thermostat เข้าไปกับ ตัวหม้อแปลงด้วยนะครับสำคัญนะครับจุดนี้นะครับผม โอเคครับผมขอบคุณมากครับ